นี้นะครับสำคัญมากๆที่อยากจะมาเตือนเกี่ยวกับการเลือกสนามสอบ TGAT TPAT สำหรับเด็ก หกเก้า ซึ่งมีน้องหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับว่าเฮ้ยสนามสอบที่เขาให้เลือกเนี่ยทั้งหมดห้าอันดับต้องเลือกให้ครบหมดเลยห้าอันดับจริงๆอ่ะไม่จำเป็นนะครับน้องถ้าเกิดจังหวัดที่น้องเลือกเนี่ยมันมีสนามสอบอยู่จำกัดอ่าอย่างเช่นบางที่อาจจะมีแค่สองที่บางที่อาจจะมีแค่หนึ่งที่ซะด้วยซ้ำให้น้องเนี่ยทำการนะครับเลือกแค่ของจังหวัดตัวเองเท่านั้นอย่าไปเลือกหว่านแหแบบนี้นะบางคนไปเลือกหว่านแหแบบนี้น้องจะมีโอกาสหลุดที่จะไปสอบจังหวัดอื่นๆครับซึ่งถามว่าเอาพี่เหลิมแล้วถ้าเกิดหนูไม่อยากหลุดไปสอบจังหวัดอื่นที่มันอยู่ไกลๆอ่ะทำยังไงวิธีการก็คือให้น้องเนี่ยเลือกเฉพาะสนามสอบจังหวัดตัวเองนะครับอย่างเช่นอ่ะสมมุติในเนี้ยอ่ะมีลำพูนอยู่ที่เดียวน้องก็ติ๊กลำพูนไปแค่ที่เดียวเสร็จแล้วนะครับให้น้องเนี่ยทำการติ๊กอีกช่องหนึ่งช่องสีเหลืองๆที่เขียนว่าเลือกสนามสอบในจังหวัดลำพูนเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าทางทปอเขาเห็นว่าเฮ้ยเด็กเนี่ยสอบลำพูนเยอะมากเลยสมมุติปีนี้เยอะมากแล้วสนามสอบไม่พอเขาจะมีการจัดสนามสอบเพิ่มนะครับทำให้น้องเนี่ยอ่าไม่มีโอกาสที่จะหลุดไปอยู่สอบจังหวัดอื่นๆยกเว้นว่าสนามสอบมันเต็มแบบเต็มแน่นเอียดจริงๆอ่ะน้องถึงจะโชคร้ายไปอยู่จังหวัดอื่นแต่โอกาสแบบนั้นน่ะมันจะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำอ่าว่าถ้าเกิดจังหวัดน้องเนี่ยสนามสอบไม่ครบห้าสนามสอบนะครับน้องเลือกเฉพาะของจังหวัดตัวเองไปแล้วติ๊กช่องนี้ไปครับน้องจะมีโอกาสหลุดไปจังหวัดอื่นน้อยลงแต่ว่าถ้าเกิดจังหวัดที่น้องอยู่อ่ะมันมีสนามสอบหลายๆสนามสอบอย่างเช่นอย่างในกรุงเทพเงี้ยให้น้องนะครับนะเลือกไปทั้งหมดห้าสนามสอบได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยากจะมาเตือนนะอย่าไปเลือกจังหวัดอื่นนะถ้าเกิดน้องไม่สะดวกไปเพราะว่าน้องจะมีโอกาสหลุดไปได้ด้วยนะครับแล้วก็การเลือกสนามสอบไม่จำเป็นต้องเลือกให้ครบห้าสนามครับ